สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ รีบหาน้ำข้าวมากินโดยด่วน ถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นโรคเหล่านี้ ความลับของคนโบราณที่รู้แล้วจะต้องทึ่งไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ น้ำข้าวยาดีของคนโบราณ เชื่อแน่ว่ารุ่นคุณย่าคุณยายท่านรู้จักประโยชน์ของน้ำข้าวกันเป็นอย่างดีแน่นอน เพราะน้ำข้าวเป็นที่นิยมทั้งในไทยและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อกันว่าน้ำข้าวเป็นอาหารอย่างดีสำหรับคนป่วยที่รู้สึกเบื่ออาหาร เพราะเกิดการเสียสมดุลของระบบย่อยอาหาร อีกทางน้ำข้าวยังมีคุณค่าและสารอาหารมากมายกว่าที่เราคิด น้ำข้าวนั้นเกิดจากการหุงข้าวแบบเช็ด เมื่อเมล็ดข้าวเริ่มแตกจนสุกนิ่มไปทั้งเมล็ด หรือเห็นเมล็ดข้าวยังมีไตขุ่นเป็นจุดเล็กๆอยู่ภายใน จึงรินน้ำออก ซึ่งเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าเช็ดน้ำข้าว เชื่อกันว่าน้ำข้าวนั้นเป็นอาหารอย่างดีสำหรับคนป่วยที่รู้สึกเบื่ออาหาร เพราะเกิดการเสียสมดุลของระบบย่อยอาหาร นอกจากนั้นน้ำข้าวยังมีคุณค่าและสารอาหารมากมายเช่นเดียวกับข้าว ย่อยง่าย ไม่ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ และร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหาร และซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอได้ทันที คนป่วยจึงสามารถฟื้นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้น และสำหรับคนปกติที่ไม่ป่วยก็สามารถรับประทานน้ำข้าวได้เช่นกันครับ เพราะน้ำข้าวมีวิตามินอีสูง ช่วยบำรุงร่างกาย รวมถึงแก้ร้อนใน แล้วก็ยังใช้แก้อาการปวดท้อง ท้องร่วง และช่วยในการขับปัสสาวะได้อีกด้วย นอกจากนั้นการรับประทานน้ำข้าวยังมีประโยชน์อีกมากมายครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยแก้อาการท้องเสียหากลูกน้อยมีอาการท้องเสียหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร คุณแม่สามารถให้ลูกกินน้ำข้าว เพื่อช่วยในการย่อยอาหารให้ดีขึ้นได้ ข้อที่สอง ช่วยในการบรรเทาผื่น ผิวหนังอักเสบ โดยการผสมน้ำข้าวสองถ้วย กับน้ำที่ใช้อาบลูก น้ำข้าวจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น และบรรเทาอาการผิวหนังแสบแดง ที่เกิดจากผื่นผิวหนังอักเสบได้ ข้อที่สาม ช่วยในการบรรเทาอาการไข้ หากลูกน้อยเป็นไข้ การให้ลูกทานน้ำข้าว จะช่วยลดไข้ลงได้ระดับหนึ่ง ข้อที่สี่ เป็นแหล่งพลังงานและคาร์โบไฮเดรตครับ น้ำข้าวมีคาร์โบไฮเดรตสูงและสามารถย่อยได้ง่าย แล้วเรามาดูสูตรทำน้ำข้าวที่สามารถนำมาทำเป็นยาสำหรับเด็กที่มีอาการท้องเสียได้ครับ โดยนำน้ำข้าวหนึ่งถ้วยหรือประมาณแปดออนซ์หรือว่าสองร้อยสี่สิบซีซี เกลือสองหยิบนิ้วมือหรือประมาณ ศูนย์จุดหก กรัม น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซึ่งก็คือประมาณหนึ่งช้อนแกงหรือว่าหกกรัมนั่นเองครับ ผสมเข้าด้วยกัน ป้อนให้เด็กรับประทานในช่วงที่มีอาการท้องเสีย และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นครับของประโยชน์จากน้ำข้าว ภูมิปัญญาโบราณที่สืบต่อกันมาจนปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเคยทานน้ำข้าวกันมาบ้างหรือเปล่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ